สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่ชมมีความบันเทิงฉบับติ่ง EP 51 มาฝากทุกคนกันค่ะ ความบันเทิงฉบับติ่ง EP 51 วันนี้ก็คือ อัปเดตความคืบหน้าของวัตรไทน์และไบรท์วินในวันที่ 28 ค่ะ ค่ะ คลิปนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเพราะความชอบความชิปความจิ้นส่วนตัวเท่านั้นไม่ได้มีเจตนาทำให้ศิลปินเสียหายแต่อย่างใดเลยค่ะ ค่ะทุกคนจากคลิปที่แล้วเราวิเคราะห์กันไปใช่ไหมคะ ว่าน้องวินงอนพี่ไบรท์หรือเปล่าเรื่องที่มือพี่เป็นแผล เพราะน้องพูดว่างอนในสตอรี่ของเทรนเนอร์ตอนออกกำลังกาย ซึ่งวันนี้พี่ชมก็สังเกตทั้ง IG ทั้ง Twitter ของน้อง และรอมาทั้งวันว่าเขาสองคนจะมีง้อกันหรือเปล่านะ เขาคืนดีกันหรือยังหรือจะมีโมเมนต์อะไรมาให้เราได้หวีดกันหรือเปล่า เพราะวันนี้เป็นวันครบรอบของทั้งคู่ก็คือวันที่ 28 อย่างที่พวกเราชาวด้อมรู้ๆกันดี วันนี้ทุกคนต่างเฝ้ารอโมเมนต์กัน แต่กลับเงียบกริบค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าเพราะน้องทั้งคู่ไม่ว่าง หรือว่าเพราะเขายังง้อกันไม่สำเร็จก็ไม่รู้นะคะ แต่ว่าเงียบไปเลยก็ไม่เชิงค่ะ เพราะช่วงเย็นๆน้องวินก็ได้โพสต์รูปนี้ลงที่ IG ของตัวเองค่ะทุกคน แล้วคนพี่ก็มากดไลค์รูปน้องด้วยนะคะ แต่ไม่ได้เม้นอะไรค่ะ มีแค่พี่อีทที่เม้นว่ารูปเยอะนะ ลงบ้างดีกว่า คือพอเห็นเม้นของพี่อีทพวกเราชาวด้อมต่างก็เฝ้ารอว่าอาจจะมีรูปของ B1 B2 มาให้เราได้หวีดกันแน่ๆเลย คือตอนนี้พี่อีทคือความหวังของพวกเราชาวด้อมจริงๆค่ะทุกคน วันนี้ทุกอย่างดูเงียบเหงามากๆ สถานการณ์มันเหมือนคนน้องยังไม่หายงอนคนพี่เลยอะทุกคน แต่ความเป็นจริงมันเป็นยังไงก็ไม่มีใครรู้นะคะ ก็ได้แต่เดากันไปต่างๆนานา จริงๆน้องทั้งคู่อาจจะอยู่ด้วยกันปกติก็ได้ค่ะ เพราะเวลาอยู่ด้วยกันทีไรพวกเขามักจะเงียบๆแบบนี้ทุกที แล้วอีกอย่างที่ทำให้คิดว่าเขาทั้งคู่อยู่ด้วยกันก็คือ Twitter ของวัตรไทน์ค่ะทุกคน เพราะตอน2ทุ่มกว่าๆไทยก็ทวิตว่าอิ่ม แล้วสักพักไทยก็ทวิตอีกว่า D8 แล้วก็แอดหาสารวัตรด้วย พร้อมกับลงรูปอาหารญี่ปุ่นและที่สำคัญมีอูนิคำเล็กๆที่เราคุ้นเคยกันด้วยนะคะ เห็นปุ๊บภาพที่พี่น้องคนสนิทเขาคีบอูนิมาทับกันลอยมาเลยล่ะค่ะ ทายถ่ายรูปลงแบบนี้แสดงว่าต้องไปดินเนอร์กับสารวัตรแน่นอนค่ะทุกคน แล้วสักพักสารวัตรก็มาทวิตว่าหวานจัง พร้อมแอดหาทายด้วย แล้วทายก็มาแอดถามสารวัตรว่าอูนิ แล้วสารวัตรก็มาตอบว่าใช่ แล้วก็มีแฟนคลับมาเม้นว่านึกว่าทายหวานซะอีก แล้วสารวัตรก็มาเม้นตอบว่าทายเผ็ด นั่นสารวัตรมีขิงใส่แฟนคลับไปอีก สักพักทายก็มาเม้นตอบสารวัตรว่ากูหวานกว่าอูนิเยอะ แล้วสารวัตรก็มาเม้นบอกทายว่าขอลองชิมหน่อย แล้วพอ4 ทุ่มกว่าๆไทน์ก็มาทวิตว่าไม่ชอบตื่นเช้า แล้ววัดก็มาเม้นว่าก็ไม่ต้องนอนดิ แล้วไทน์ก็มาเม้นถามสารวัตรว่ามีอะไรสนุกสนุกให้เล่นไหม แล้วสารวัตรก็มาเม้นตอบว่าเข้ามาเดี๋ยวบอก แล้วหลังจากดูวัดไทน์จีบกันหวานๆผ่านทวิตเตอร์มาสักพักหนึ่ง ไบรท์ก็มาลงคลิปที่สตอรี่ IG ค่ะทุกคน คือไบรท์ร้องเพลงหัวใจไม่ใช่กระดาษลงที่สตอรี่ค่ะ คือน้องร้องได้แบบเพราะมาก แต่น้องก็ไม่ถ่ายให้เห็นหน้าอีกแล้วนะคะ แล้วคือเนื้อเพลงมันจะคล้ายๆการอ้อนวอนขอให้คนคนหนึ่งอย่าไป แบบไม่อยากเสียเขาไป อยากให้มองหน้าฉันก่อน อย่าบอกเลิกกัน อย่าจากฉันไป คือแบบไม่รู้ว่าที่ลูกเลือกเพลงนี้มาร้อง มันมีนัยยะอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ที่รู้ๆคือฟังแล้วมันเศร้า ฟังแล้วมันดูเหงาๆ มันดูน่าสงสาร พอฟังลูกร้องเพลงนี้บวกกับ feel ไม่เห็นหน้า feel คลิปขาวดำ มันยิ่งทำให้ดูอารมณ์เศร้าๆหม่นๆยังไงบอกไม่ถูกค่ะทุกคน ฟังแล้วก็อดน้ำตาซึมไม่ได้จริงๆค่ะ แต่ถ้าคิดอีกมุมหนึ่งคือคนพี่เลือกเพลงนี้มาร้องในวันที่ 28 เพื่ออยากจะสื่อบอกน้องว่ารักน้องมากจนไม่อยากจะปล่อยมือก็เป็นได้ค่ะทุกคน คือเอาจริงๆอ่ะไบรท์รักน้องมากนะคะ อะไรที่ไม่เคยทำก็ทำเพื่อน้อง อย่างตอนไปเซอร์ไพรส์น้องที่งาน CP ไบรท์เป็นคนคิดแผนเองทั้งหมด แค่ให้ทีมงานเตรียมดอกไม้ให้แค่นั้น ที่เหลือไบรท์ทำเองหมดเลย แล้วทั้งที่ตัวเองเป็นคนแพ้เกสรดอกไม้ แต่ก็ถือช่อดอกไม้ประคองไว้แนบอก ตลอดตอนเดินไปรอเซอร์ไพรส์น้อง อะไรมันจะใส่ใจขนาดนี้ ถ้าไม่ใช่เพราะรักน้องมาก พี่คงไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองถึงขนาดนี้ โอ้ย เป็นคนไม่เจ้าชู้ แถมเป็นคนชอบให้คนมาอ้อน และชอบให้คนดูแล โอ้ย คนคนหนึ่งทำไมถึงน่ารักได้ขนาดนี้คะคุณขา แบบนี้คนน้องคงงอนได้อีกไม่นานหรอกค่ะ ก็คนพี่น่ารักขนาดนี้เนาะทุกคนเนาะ จริงๆเขารักกันมากแหละดูออก ทุกคนคะ เอาจริงๆมันอาจจะไม่มีอะไรก็ได้ เพลงที่น้องร้องอาจจะแค่อยากจะร้องให้แฟนคลับฟังเท่านั้น เราอาจจะแพนิคและคิดมากกันไปเอง เพราะทวิตของวัดไทยก็ดูหวานกันปกติ ทุกครั้งที่วัดไทยทวิตอะไร มันมักจะเป็นสถานการณ์จริงของไบรท์วินตลอด ตอนนี้วัดไทยยังหวานกันดี มีไปทานอูนิด้วยกัน มีหยอดกันไปมาปกติ เพราะฉะนั้นไบรท์วินก็อาจจะอยู่ด้วยกันเหมือนวัดไทยก็เป็นได้ค่ะ งั้นไว้เราค่อยมารอลุ้นกันต่อนะคะ ว่าทั้งคู่จะมีโมเมนต์มาให้เราได้เห็นกันอีกเมื่อไหร่ อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ก็เป็นได้ อย่าเพิ่งกังวลกันไปนะคะ น้องเขาอาจจะอยากมีโมเมนต์กันแค่2คนเลยไม่ได้โพสต์ออกสื่อให้เราได้เห็น ไว้มารอลุ้นไปด้วยกันนะคะทุกคน ไว้ถ้ามีความคืบหน้าอะไรพี่ชมจะมาอัปเดตให้ฟังอีกทีค่ะ ตอนนี้ขอไปพักเอาแรงไว้หวีดช่วงโมเมนต์มาเต็มก่อนนะคะ เพราะถ้าช่วงไหนโมเมนต์มาเต็มอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้พักค่ะ งั้นสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ชมก็ขอฝากไว้เท่านี้นะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้พี่ชมก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดการอัปเดตคลิปใหม่ๆค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ